ค่ะวันนี้จะมาสอน วาดรูปอนิเมะนะ มา ทุกคนต้องรูปหัวกัน ตรงๆเด้อตรงประมาณนี้นะ แล้วก็วาดโครงหน้าก่อนเลยนะ มีเทคนิควาดรูปแบบน่ารักน่ารักนี่ทุกๆวันเลยนะ อันนี้เพิ่งวันแรกนะคะ ให้มันเริ่มผ่านตาไปเลย ก็จะวาดจุดอย่างนี้ให้มันเท่าๆกันนะทุกคน แล้วก็วาดอย่างนี้ วาดอย่างนี้นะขนตาอะไรแบบนี้ ตามที่ต้องการเลยแล้วก็จะวาดรูปตาหรือไม่วาดก็ได้นะ ก็วาดต่อเลยแล้ววาดต่อ อืมก็ประมาณนี้นะ วาดเสร็จแล้วนะ ทุกคนก็ต้องแบบ แบบนี้นะเห็นไหมใส่ไหม แล้วก็จะวาดจมูกนะ แล้วก็วาด ปลายแสนคมนะ วาดอย่างนี้นะ มาตัดตอนที่พี่ทำเสร็จเลย น้องๆระหว่าง น้องๆรอพี่ทำเสร็จนะ พี่ก็จะมาเล่าเรื่องก่อนนะทุกคน อันนี้คืออัดเสียงไว้นะ คือตอนที่แบบ พี่วาดรูปครั้งแรกอะ ก็คือพี่แบบไม่ค่อยติดใจกับฝีมือของตัวเองเท่าไหร่ เพราะพี่แบบเปิดคลิปสอนเนี้ยมันก็ไม่เร็วนะอะไรเบอร์เนี้ย ก็แบบ ลองแบบ ลองแบบลองแบบจินตนาการวาดดูอาจจะสวยเองอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ทำอย่างที่พี่คิดนะ มันก็สวยจริงๆนะทุกคน ถ้าใครอยากให้พี่ถ่ายการสอนวาดรูปอีกอะ ทุกคน คลิกเลย คลิก คลิก กดใจ เอ้ยไม่ใช่ดิ กดนิ้วโป้ง ถ้าใครไม่กดให้คือทุกคนนะเลวมาก แล้วพี่จะไม่วาดรูปให้น้องๆอีก เพราะว่าพี่ไม่อยากเชื่อคนที่เป็นคน เลวๆอย่างน้องๆแล้วนะคะ พี่วาดกำลังจะเสร็จแล้วนะ อุ๊ยลืม ลืมวาดหูแมวโครงไว้เนี่ย เขียนไปเลยนะตามที่ชอบ จะหูแมวหูกระต่ายก็ได้นะ จะเสร็จแล้วนะ พระอาทิตย์แทบจะไม่ขึ้นเลย ก็เห็นความเซ็กซี่ของน้องอนิเมะของเรานะฮะ มานี่แค่นี้สวยไหมฮะ บ๊ายบายแค่นี้ละ ฝีมือของเราก็ไม่เลวนะ บ๊ายบายนะ